เสี่ยบิ๊กครับ
ทำไมฮะ
ลูกค้าเข้ามาทักมาด่าเจ้า
ด่าว่า
จะเข้ามาเต้นแล้วไม่มาหรอก
อ่า
ไม่มีโตโยต้าให้ดู
ไม่มีโตโยต้าให้ดู
จริงนะจริงอันนี้พูดเรื่องจริงนะ
เออ
ล่าสุดเลยเขาบอกไม่มีโตโยต้าให้ดู
เอาถามจริง
จริง
จะด่าผมเลย
ด่าเลยบอกไม่มีไม่เข้าไปหรอกคุยคุยแล้วทักมาเขาบอกว่ามีแต่อีซูซุไม่มีโตโยต้าเลยไม่เข้ามาหรอก
เออ <laughs>
ก็พี่มาจริงๆ
เออ
เออทักแชทมาผมก็ถามคืออะไรเหรอครับตอนนี้แรกบอกไม่คุยแล้ว
เออ
งงเออไม่ทักมาแล้วก็ตอนนี้แรกเราจะขอเบอร์เขาเพราะ
งอน อืม
เราจะติดต่อไปเขาบอกไม่คุยแล้ว
อ่า
เป็นเป็นอะไรเหรอครับพี่ไม่มีโตโยต้าให้ดูเขาว่าอย่างนี้เออเอามาเอามารีวิวเอามาขายบ้างสิ
อ๋อ งั้นเราต้องเอา งั้นเราต้องเอาโตโยต้ามาขายเพิ่มขึ้น
ใช่
มีบ้าง
มีจริงๆมีนะ
มี
มีแต่ไม่ค่อยได้รีวิว
นะ ไม่ค่อยได้รีวิวเอามา
ใช่เอามา
อันนี้เข้าใหม่
สด สดสดร้อนร้อน
รถบ้านเลย
ครับผม
นี่ดูดูดู ไปเปิดฝาโปรงก่อนไป
เปิดฝาโปร่งก่อน ดูห้องเครื่องก่อนเลย โอ้อย่างหล่อเลย
โอ้โชคด้วย
โอ้โหติดโช้คด้วย
เดี๋ยวนะมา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 
อ่า
เนี่ย
โอ้โหโช้คโตโยต้าด้วย
นี่โชคมาดูนี่ยี่ห้อโตโยต้า
โตโยต้านี่ ของแท้
ของแท้เลยนะโช้คตรงรุ่นเลย
อ่า
รถเดิมเครื่องเดิม
สวยมาก
เพจเดิมไม่มีขยับ
ครับผม
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์
ครับ
นี่อันนี้คือตัว mid นะ
ครับ
เพราะตัวสูงเดี๋ยวนี้เขาไม่มีตัวตัว E ตัว G อะไรกันแล้ว
ไม่มีอะ
มันเป็นตัว mid
มิดอย่างเดียวเลย
เอ่อ เอ็ม ไอ ดี อ่ะที่แปลว่าตัวน่าจะตัวกลางๆนะ
ตัวกลาง ตัวไฮไม่มีแล้วครับ
นี่ตัวนี้ไม่มีครับอันนี้ก็เป็นคิ้วนะ
ไม่มีไฮ คิ้วล้อหล่อรอ
ใส่มาเพิ่ม
อ่าโอ้ยยาง
ของแต่ง
ยางนี่เป็นยางอมตะเลยนะเอ้ยไอ้ไอ้ล้อเนี่ยเป็นล้อแบบทรงอมตะ
บิสโตน เดี๋ยวนี้
อายุยืนเพราะ
อ่าทำไมอ่ะ
มันเป็นทรงเต่าไงเต่าอายุยืน ไม่ไม่หา
เกือบ กูเกือบไม่ถามแล้วเมื่อกี้
นะถ้า
เห็นว่ามันน่าจะมีมุกก็ถามซะหน่อย
ไม่ถามนี่หลุดเลยนะเนี่ย
เออไม่ถามที่ไปเลยนะ เอามา
อ้าวโอ้โหข้างในนี่ คุ้มอ่ะ
นี่ภายในเบาะไฟฟ้า
เบาะไฟฟ้า
นะครับนี่เบาะไม่มีไม่มีล้ม สวยกริปภายในนี่เลี่ยมกริป
เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดารถสวย
ดูดิโอ้โห
มัลติฟังก์ชันสองข้างกุญแจสองดอก
หน้าจงหน้าจอ
ครบ
ไม่เท่าไหร่พี่ขึ้นอย่าง
ไม่
อ้าวตะกี้มาแล้ว
ไม่แสนห้า
แสนห้า
อ่า นะ
แสน
ไม่ไม่ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ครับพี่
ภายในสวย
ครับ
ใช้ได้เลย
โอ้สวยนะ ปีสองพันยี่สิบสองหลังคาสวยครับข้างนงข้างในสวยๆเลย
อ่า เออ
นะเบาะไม่มีชงไม่มีช้ำ นะครับผมกระบะเรเนอร์งามๆ
เบาะหนัง
ครับรถปียี่สิบสองเนาะ
เออ
ยางเป็นยางบิดโซนโอ้โหแค่ล้อก็หล่อแล้ว อ่า
Prerunner Superflex
Superflex
Suspension
แปลว่าอะไรครับ
Superflex Suspension Suspension นี่แปลว่าพวกโช้ค
โช้ค
Superflex แสดงว่ายืดหยุ่นแปลว่าการขับขี่ที่นุ่มนวล
อ่า อืม เข้าท่าระบบเซ็นเซอร์รอบคันครับ
อ่า นี่นะ
ท้ายก็มงคล
นี่ มีเซ็นเซอร์รอบคัน
นี่
นะ
สี่จุดเลย ท้ายนี่ก็เป็นท้ายมงคลนะพี่
ทำไมอ่ะ
มันเป็นเลขแปด
อ๋อ
ไฟมันเป็นเลขแปด
ซื้อคันนี้นี่สงสัยจะรวยตายแล้วเนี่ย
รวยรวย ซื้อกันนี้รวย
เลขแปดเลขแปด
อายุยืนด้วย รวยแล้วอายุยืนด้วย
อ่า
อ่า ล้อเป็นล้อเต่า
ล้อเต่ายางมังกร
ใช่
ฮะ สี
เออ
สีของอะไรสีหง
สีหง
โอ้ไปเรื่อยแล้วมึง
ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย สักพักก็สิไปเปิดคาเฟ่แล้ว
เดี๋ยว ไหนดูดิมีมี book service อะไรไหมอ่านี่มีอยู่
มีมีเหรอ มีมุกอีกเหรอ
มีครบมีครบ
อ่า
เอกสารมีครบ
เอกสารครบ
นะ
นะครับ เงินเหรอมีบ่
เงินรอลูกค้ามาซื้ออยู่
อ๋อ นึกว่าลูกค้าลืมเอาเงินไง จะได้แบ่งกันซื้อขนม
สวย
สวยนะตัวเนี้ย ค
สวยกริปุสวยกริป
้มคุ้ม คุ้มคุ้มเลยปี สองพันยี่สิบสอง
หน้าหก
ยกสูงสี่ประตู
หกแสนกว่า
ครับผม
หกแสนหน่อยๆแหละแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้ตั้งเป๊ะๆนะใครสนใจคันนี้
อ่า จ้ะ
Revo Prerunner ตัวมิดนะเบาะหน้าปรับไฟฟ้านะไม่แสนกว่าๆ
จ้ะ จ้ะ ครับ ครับ
ภายในเลี่ยมกิฟเบาะหนัง
อ่า
โห รถเดิมๆอย่างนี้หาค่อนข้างยากแล้วโตโยต้า
หายากหายาก
นะ
แล้วเป็นรถบ้านรู้ประวัติ
ปีอะไร
ปียี่สิบสอง
ปียี่สิบสองนี่รถลูกค้านะขับมาขายมือเดียว
ตะกี้นี่
เออ
อืม
นะสดๆร้อนๆนะใครสนใจนะครับฝากไว้ด้วยไม่ว่าจะขายซื้อเทิร์นเปลี่ยนบัญชี
ครบวงจร
แลกเปลี่ยนจำนำแบบไหน
จ้ะ
ได้หมด
จ้ะ
นะนึกถึงบิ๊กสระแก้วนะครับบิ๊กสระแก้วอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้ว
บิ๊กซีสระแก้ว
นะข้างๆปั๊มปตทอยู่สระแก้วชื่อว่าเต็นท์ดีที่สุดนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ
อ่า